เอาบ่วงมาเนื้อสดน้ำแกงมามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแดงน้ำกันปิ้งซีนแห้งพ่อแม่พี่น้องมี่เจียวเหนียวเด้อเมยเด้อเจียวเหนียวนี่ตำหมกหมวกฮอันเดียวก็พอแล้วดิข้าวเหนียวอันฮอนอินโดธัญญาข้าวฮอน มีบ uhm, ุมาข้าวฮอนด้ยขน้อยเป็นมะข้าวฮอนด้ยฮ้อนนก็ยขอยาเกินพี่น้องมันโดดชุบโดดปลาบุดีเอาเลยเอาเลยเอาเลยตำมุงหม่วงด้ยขินฮอดอยู่บ้านผมแม่เป็นต่อตัยำเดอนสี่เดอนห้าด้ยเสียงติจันทห้องยิงยังยิงยังากินเคี้ยวแซ่บ จะได้หนาตาอำล้วมันก็ออกม,มา,กกบมาบตบบำเจียวเนียวก่อนอืมตบบมอนี่ได้เพชรบ,บัวิบปกเองเพชรบ,บักเป็แทงบอวหมูเพชรบัจากวังเลี้ยมา แม่นบอกคแม่พี่น้องจังเผ็ดบัวยากว้าวไม่บอกจได้เผ็ดที่บูกกินเผ็ดกับบัวแซ่บเลยกัตัวนี้บ่มาพี่น้อง มากินข่าน้ำกันนะพี่น้องมาด้วยจ้ากินปีงซีนแกงเน่อไม้ตำมักม่วงกับเจวกินหน่อยๆวันนี้ก็กินหลากินเยอะๆกินอิ่มนะกินข่าวพี่อยู่โรงงานกัเพื่อนทางโรงงานไปเลี้ยงข้าวพี่เทอกี้บุญไก่ง่วง ซื้อหน่อไม้แมาแกงกิน,นย่งแกงหน่อไม้นั้มันหมกักอยู่แล้วกินเข,าขออเ่ากับอิ่มจำเจวก่อนใช้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ในแกงใส่เห็ดบดเนาะ,ะตวัวมมนะเป็นปักอันนั้นนะตัวเน้นหน่อไม้มันจุ่มๆมันเป็นปักปีงไหม มาแต่ง,งานแต่ที่ชั่วโมงผมมีงานเห็ดก็มีฮอลิเดย์เข้ากับสิปัดเออดีหย,ยันมากแนนมากบืนกระหาชัว่วโมงเพรอมาผมมีคนออเดอร์วะได้ไหมโอง เกลังลเนะโอ้แจ่วนี่กินแซ่บทุกขเสืเพชรโพธิ์ทวะิ่ชินแห้งแจ้วเหนียวไปกินก็บพ่อนเมือเแ่วป้จะวดูเหมนเขาอเขาไหนู ว่ดุกนุ girl. ่งเขาคือนอนจื่เยกระปุกดุกอบระปุนอนจืดดุกนุ่งมาเอ็กซ์ไซ์มันชอบกันเอ็กซ์ในนี่พักฟ่อนต่างกายนี่น้องเย็นแน่กพราะแม่หนาวแดดหนาวแต่จะมีบทชกอยู่สนุหน เจ็ิกับเปียกกินน้ำบริเนณไม่แน hmm. mm ่ย hmm. มืนอนี่คุณชื Arizona, ่อว่าเมื่อยนะอชื่อเมื่อยเมื่อน้ำเบียกุล่ายินบอก กูปนหนุกแกงชุดแม่จ้าชุดกินได้นะตอนเลยชิคแจงใช่ยังเลยคนได้ักตอนอแกงแม่ใส่ตยินแบพี่น้อง อยาบบออยกบบวนอย่างแบขันบวเขาเข้ามาจากไหนครับบักเก็บสนกคือต้นใช่บดแกงเยหยังเดตอนอย่างตอนนกบเบิร์นนรอมึงกินบอลงมันแกงดนแกงหยาบ mình nha. còn đấy nhưng mua hồ sơ à nhưng mà đồ hồ sơ đụn đụn như này cái gì men nục nục cà phê anh mà ừ เก้าห er. ้าหกดอนพ่อแม่เป็นน้องนุกซ้ำดอนเขาหนุ่สิบแปดดอนสิบห้าดอนเท่าไรจะกินเท่ากับกินเงินหมดละร้านหมักแก่งเซโนอไม นมไมใใหม่ได้ไหนอย่างเส้นูกขอดมันแสบเนาะใครนะบุมมีเลยนกขอบัเพป้งๆอันะอันไก่ไ er. ก่ขวบัเพป้งๆพรามาขายเน้นบัเพป้งก็ได้ก็คร่อแทนโคตร ธุรกิจบินเนี่ยเาคืออันเท่ายางแกแต่แม็กแม็กติดตามคลิปเราอยู่ในหองบึ้งเราไปทั้งไต่ทั้งเนี่ยตลาดตัดีคลิปเราชื่อดตลาดตะดี เรจะเรียกตะการกนั่งเบิ่งตลาดตรีมไม่มีแนเบิ่งหรอให้วันมบิงขาไม่กาเ,เกกบเิเ่งได้เชือกับเชือเ้อมบนงขาไม่้เชืออเชือเนือ้อไต จำเจน,นเมไ้คือนรไม่มากินกับกเดียวเข้าไปตรงมาแล้พอแนละ้วคือเกงพิีพินี่มาบกว่านะก่อินเหรอกินมาพิดาคือบนหนุ่นบางใหญ่ Bông lưới bảo hoa hoa kính khắp bộ xét khắp nhảy nhảy lâu Không Bông bà đó có chạm ăn phớ tôi nhảy nhảy lâu <laughs> Bỏ đọc luôn cái bộ lưới nhảy Tôi Trên bông lưới กอกันหาปาลีเป็นวะเล็กน,น้อยกินกินตะเข้าเลยวะม่อเชาน่เาเนี่ยกิน,นกระปุนกับปากะนคิดกายเห็ดมีมันชื่อกันสื่อกินเลยแะเนาะพิการเห็ดกันเห็ดกันเห็ดแบบล้ายๆเลยลกับแบบที่กินกนม่ไปกินเนี่ยองคนไม่ก็อ่ะแส

เอามาจากไปกินตากไว้กินยำหนาวป่าแม่ไปเนาะตากมือหนึ่งสองมือก็แห้งเนาะมันแดดเนี่ยตากอยู่ใบชิมินเนี่ยพี่น้องอาหารยำแรงตากเนาะอิ่อมนะมากินอะไรอิ่มพ่อ <c oughs>